ใครไหวไปก่อนเลยค่ะ เพราะทางนี้แอดมินก็สำลักความหวานไม่ไหวแล้วเหมือนกัน
สำหรับโมเมนต์ของคู่ขวัญสุดฟินเก้านพเก้าและน้องพีพีปุญญ์ปรีดีที่ล่าสุดก็บินลัดฟ้าสู่ฝรั่งเศสเพื่อเข้าร่วมงานเทศกาลภาพยนตร์เมืองคานส์ค่ะ โดยก็มีการปล่อยช็อตเด็ดที่ทำเอาชาวด้อมต้องขอออกซิเจนกันเป็นแถว กับช็อตที่พี่เก้าอุ้มน้องพีพี บอกเลยว่าดูยังไงนี่ก็คือฟีลคู่รัก มาฮันนีมูนที่ปารีสชัดๆฝรั่งเศสกลายเป็นสีชมพูไปหมดแล้วค่ะ ชีวิตไม่เอาอะไรแล้ว รอลุ้นอย่างเดียว รอพี่เก้าคุกเข่าเท่านั้นละค่ะ ชมคลิปแล้วฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้ช่อง DN2Party ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ